แม้แต่การที่แต่ละบุคคลเนี่ย เป็นอัธยาศัยต่างๆกันนะคะก็เป็นธรรมะแล้วแต่การสะสม เลือกไม่ได้เลยค่ะแต่ใครก็ตามที่สนใจในธรรมะนะคะทั้งฟังทั้งอ่านทั้งสนทนาก็คือว่าเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยสะสมมาที่จะทำให้ไม่สนใจในอารมณ์อื่นแต่ว่าสะสมในอารมณ์ที่จะทำให้เกิดปัญญาที่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ แม้อย่างนั้น รู้สิ่งที่กำลังปรากฏหรือยังเห็นไหมคะอุปนิสัยมีแล้วค่ะฟังแล้วสนใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เราเลยนะคะที่กำลังมีความรู้เพียงระดับนี้ และก็จะไปรู้มากกว่านี้เกินกว่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีการค่อยๆสะสมขึ้นค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะก็มีพระอริยะบุคคลที่รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นขณะนี้เข้าใจแค่ไหน ก็มีการฟังสะสมเป็นอุปนิสัย ซึ่งจะทำให้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏได้จริงๆในวันหนึ่ง ด้วยเหตุนี้นะคะถามว่า กำลังฟังเรื่องเห็น คิดอะไร ตอบได้ไหมคะ คิดไม่ใช่เห็น แม้กำลังคิดก็ไม่รู้ว่าคิดเพราะฉะนั้นถามว่ากำลังเห็นเนี่ยรู้อะไร คิดอะไรก็คือคิดเรื่องอื่นไม่ได้รู้ที่ลักษณะของเห็น จนกว่า ฟังเรื่องไหนมีสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟังขณะนั้น แล้วกำลังเข้าใจ ลักษณะที่กำลังปรากฏตรงตามที่ได้ฟัง นั่นคืออุปนิพพันธโคจระ ไม่ทำให้ใจเนี่ยไปสู่สิ่งอื่น นอกจากสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟัง ขณะนี้กำลังเห็น รู้ที่เห็นหรือเปล่า รู้เฉพาะเห็นหรือยัง เข้าใจถูกว่าเห็นไม่ใช่สิ่งที่กำลังปรากฏ แต่ว่าเห็นกำลังเห็นเกิดขึ้นทำหน้าที่เห็นเป็นหน้าที่ของธรรมะซึ่งเป็นจิตและเจตสิก เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็วันไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะเวลาที่เข้าใจเพิ่มขึ้นก็คือการละความติดข้องในสิ่งที่ปรากฏเพราะรู้ว่าต้องเข้าใจเท่านั้นไม่ใช่ให้ไปทำอย่างอื่น